กฎหมายพรรคการเมืองที่มีลักษณะของการควบคุมกำกับ สมาชิกพรรคที่เป็นสสเนี่ยค่อนข้างสูงมากเนี่ยนะครับก็ยังส่งผลให้สสนั้นมีความเป็นตัวแทนของพรรคมากกว่าเป็นตัวแทนของประชาชน เพราะว่าประชาชนนั้นกำหนดตัดสินสสเพียงแค่ช่วงในการเลือกตั้ง แต่พรรคการเมืองนั้นเนี่ยจะควบคุมกำกับสสตลอดระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งเพราะว่าถ้าถูกขับออกจากพรรคหาพรรคใหม่สังกัดไม่ได้นะก็จะต้องหมดสมาชิกภาพไปนะครับดังนั้นตรงนี้มันก็สะท้อนเห็นได้ว่าในแง่ของโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นกฎหมายพรรคการเมืองก็จะมีผลสำคัญในการกำหนดหรือกำกับหน้าที่ในเรื่องความเป็นตัวแทนประชาชนอยู่ไม่น้อย นอกจากนี้เรื่องของการแทรกแซงจากอำนาจรัฐก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับเพราะในอดีตเนี่ยเราเห็นได้ว่าอำนาจรัฐเนี่ยมักจะแทรกแซงสภาผ่านในรูปแบบต่างๆอยู่เสมออย่างเช่น ในสภาผู้แทนราษฎรในช่วงแรกๆก็มาจากการแต่งตั้งนะหรือสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็มาจากการแต่งตั้งซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะสิ่งที่น่าตกใจก็คือว่า เรามีรัฐธรรมนูญอยู่สิบแปดฉบับนะในเก้าฉบับในนั้นเนี่ย กำหนดให้มีระบบสภาคู่ก็คือมีทั้งสสและมีทั้งสว และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่าในเก้าฉบับนั้นหกฉบับกำหนดให้สวมาจากการแต่งตั้ง แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดที่เรายอมรับกันว่ามีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่งเนี่ยก็ยังกำหนดให้สวเนี่ยมาจากการแต่งตั้งนะครับส่วนอีกหนึ่งฉบับเลือกตั้งทางอ้อมฮะคือให้สสเนี่ยเลือกสวเข้ามาคือในปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าและหนึ่งฉบับเลือกตั้งทางตรงคือปีสี่สิบแล้วก็ฉบับปัจจุบันคือห้าสิบเนี่ยผสมนะฮะระหว่างเลือกตั้งกับการสรรหาซึ่งก็เกิด ข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับกับกระบวนการในการสรรหาเนี่ยอย่างมากนะครับเพราะว่าการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนั้นเนี่ยเราใช้คณะกรรมการสรรหา สมาชิกวุฒิสภานะที่พวกเราได้ยินกันบนหน้าสื่อว่าเจ็ดอรหันต์เนี่ยนะก็คือประธานองค์กรอิสระทั้งเจ็ดองค์กรเนี่ยมาทำหน้าที่ในการสรรหาคราวนี้คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า ความชอบธรรมขององค์กรที่มาทำหน้าที่หยิบจับตรงเนี้ย มีค่าน้ำหนักเท่ากับสวอีกครึ่งสภาของสวนะฮะก็คือที่มาจากการเลือกตั้งอีกเจ็ดสิบกว่าคนนะมาจากการแต่งตั้งก็เจ็ดสิบกว่าคนนะบวกลบกันไม่มากเพราะฉะนั้นความชอบธรรมตรงนี้เนี่ย ค่าน้ำหนักเสียงของคนเจ็ดคน กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสี่สิบกว่าล้านคน นะฮะก็ถูกตั้งคำถามว่ามันมีความชอบธรรมมากแค่ไหนอันที่สองก็คือเรื่องของฉันทานุมัติขององค์กรที่เสนอชื่อนะผู้สมควรได้รับการคัดสรรเป็นสวเนี่ยนะฮะมีฉันทานุมัติแค่ไหนเพียงใดหรือเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะส่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้าสู่ตำแหน่งนะฮะหรือเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็ ผมเป็นประธานองค์กรนี้นะฮะแล้วก็เพื่อนผมเป็นเลขาธิการพอองค์กรหน้าเพื่อนผมก็มาเป็นประธานผมก็กลับลงไปเป็นเลขาธิการเลือกกันไปเลือกกันมาอยู่อย่างเนี้ยนะไอ้ฉันทานุมัติจริงๆเนี่ยมันมีแค่ไหนจากสมาชิกในองค์กร และสุดท้ายฮะองค์กรเหล่านี้เนี่ยเป็นองค์กรที่มีกิจกรรมหรือสมาชิกกว้างขวาง ครอบคลุมทั่วประเทศมากน้อยแค่ไหนนะไม่ใช่เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็มีแต่ เอ็น จี โอ มืออาชีพนะทำหน้าที่คัดสรรกันเองแล้วเสนอชื่อคนเข้ามาเป็นวุฒิสภานะเพราะฉะนั้น สองสาม อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าก็เป็นปัญหาในปัจจุบันอันหนึ่งที่บั่นทอนในเรื่องความเป็นตัวแทนของประชาชนในส่วนของสวอยู่ไม่น้อยนะอันนี้ยังไม่รวมถึงการแทรกแซงจากอำนาจรัฐในบางยุคสมัยที่ออกมาในรูปแบบของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะซึ่งอันนั้นนี่ชัดเจนที่สุดนะครับ นอกจากนี้ครับอำนาจทุนก็แทรกแซงสภาอยู่ไม่น้อยฮะเพราะว่าในระยะหลังเนี่ยกลไกเรื่องพรรคการเมืองอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ก็ตามเรื่องของการเลือกตั้งก็ตามเนี่ยมันได้ทำให้เรื่องของทุนเนี่ยมีความสำคัญนะในการดำเนินกิจกรรมต่างๆดังนั้นเนี่ยเรื่องของระบบพรรคการเมืองและการเลือกตั้งที่ถูกกำหนด กลไกและกติกาแบบนี้ก็ได้ทำให้อำนาจทุนเนี่ยเข้ามาแทรกแซงในแง่ของความเป็นตัวแทนนะของประชาชนก็ถูกลดถอยลงไปนะครับ ในบทบาทอำนาจหน้าที่ด้านถัดไปก็คือในเรื่องของการนิติบัญญัติและการถ่วงดุลกับฝ่ายบริหาร ในเรื่องการนิติบัญญัติและการถ่วงดุลกับฝ่ายบริหารนั้นเนี่ยเราเห็นได้ว่าเรื่องของอำนาจแฝงเนี่ยยังค่อนข้างที่จะมีอยู่มากนะครับในทั้งสภาระดับชาติสภาท้องถิ่นนะเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่า โครงสร้างที่สำคัญในการบั่นทอนประชาธิปไตยของไทยนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องมรดกทางประวัติศาสตร์เรื่องวัฒนธรรมเรื่องความเหลื่อมล้ำความยากจนแล้วอันหนึ่งที่สำคัญก็คือความสัมพันธ์ในเชิงอุปถัมภ์นะฮะหรือโครงสร้างความสัมพันธ์อำนาจที่มันมีมาแต่เดิมเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรื่องของการถ่วงดุลกับฝ่ายบริหารนะครับหรือการทำหน้าที่ทางนิติบัญญัติในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับการ ควบคุมกำกับการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมัน ไม่ค่อยที่จะมีความเข้มข้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า กระบวนการตรวจสอบถ่วงทุนถ่วงดุลที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นการตรวจสอบที่ปลายทาง นะที่บอกว่าเป็นการตรวจสอบที่ปลายทางก็เพราะว่า กระบวนการในการอภิปรายก็ตามการถอดถอนนะครับหรือแม้กระทั่งการจะยื่นเรื่องต่อยังคณะกรรมการตรวจสอบต่างๆเช่นคณะกรรมการปปชอย่างเนี้ยนะก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่ต้องมีการทำความผิดนั้นเกิดขึ้นแล้ว นะแต่กระบวนการในการตรวจสอบ ตลอดเส้นทาง ของการทำงานเนี่ยเรายังไม่เห็นภาพชัดนักนะซึ่งหน้าที่ตรงนั้นก็ไม่ใช่หน้าที่ของสภาหรอกครับแต่มันควรจะเป็นหน้าที่ของภาคประชาชนที่จะต้องถูกเข้ามาเสริมเติมในระบบรัฐสภา หน้าที่ต่อไปก็คือเรื่องการออกกฎหมาย ในเรื่องการออกกฎหมายเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสมาชิกรัฐสภามักจะให้ความสำคัญกับเรื่องที่เรียกว่า budgetary power นะหรืออำนาจในการออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการงบประมาณนะเพราะนั่นคือผลประโยชน์โดยตรงที่ตัวสมาชิกจะได้รับนะดังนั้นเนี่ยในการออกกฎหมายอื่นๆเรามักจะเห็นครับว่าถ้าไม่เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในสภานะฮะฉุดกระชากลากถูเก้าอี้นะครับไม่เกิดเรื่องในลักษณะของการตีรวน walk out นะไม่เกิดเรื่องของการไปวิ่งล็อบบี้กันในพรรคมาก่อนหรืออะไรก่อนเนี่ย นะเราก็จะไม่เห็นความราบรื่นเท่ากับการพิจารณากฎหมายงบประมาณฮะแม้กระทั่งงบประมาณปีล่าสุด สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยครับ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เสียงต่อสองเสียงนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ทุกๆปีก็เป็นปรากฏการณ์อย่างนี้แหละครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าเรื่องของพระราชบัญญัติงบประมาณนั้นเป็นเรื่องที่ถูกตกลงกันมาแล้วในชั้นของกรรมาธิการพิจารณางบประมาณซึ่งกรรมาธิการเหล่านี้ถูกตั้งขึ้นตามสัดส่วนโควต้าของพรรคการเมืองที่มีสสอยู่ในสภา เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นผลประโยชน์ร่วมกันทุกพรรคฮะดังนั้นในแง่การใช้อำนาจในการตรวจสอบกฎหมายงบประมาณตรงนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยเราก็จะไม่เห็นแต่สิ่งที่เราจะเห็นก็คือการกลายเป็นเวทีของการประนีประนอมในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมากกว่า นะแล้วก็นอกจากนี้ครับ กฎหมายในเรื่องต่างๆซึ่งจะกระทบนะฮะกับผลประโยชน์โดยตรงสมาชิกรัฐสภาหรือชนชั้นนำหลายๆเรื่องเราก็จะไม่เห็นการริเริ่มจากสภาเช่นกฎหมายภาษีมรดกกฎหมายภาษีที่ดินนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในเรื่องของอำนาจ ส่วนสุดท้ายที่เป็นบทบาทของสวโดยตรงนะนั่นก็คืออำนาจในเรื่องการแต่งตั้งถอดถอนนะตรงนี้เนี่ยก็เป็นตรรกะที่มันสวนทิศสวนทางนะครับกับตรรกะที่มันถูกต้องอยู่เพราะว่าสวนั้นมาจากการแต่งตั้ง นะฮะครึ่งหนึ่งมาจากการเลือกตั้งครึ่งหนึ่งแล้วการแต่งตั้งก็มาจาก องค์กรอิสระซึ่งตัวเองจะต้องไปทำหน้าที่แต่งตั้งหรือถอดถอนบุคคลเหล่านี้นะแต่งตั้งตัวเองมานะดังนั้นกระบวนการในการที่จะไปตรวจสอบองค์กรอิสระเหล่านี้มันก็เลยลดความเข้มข้นลงไปนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะเห็น ปรากฏการณ์หลายๆอย่างซึ่งมันเป็นข้อจำกัดในการทำงานของสมาชิกรัฐสภาอยู่ไม่น้อยในเช่นเรื่องของการประชุม การประชุมสภานั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยข้อบังคับการประชุมเป็นเรื่องที่ประธานรัฐสภาหรือประธานสสประธานสวแล้วแต่กรณีเนี่ยเป็นผู้คุมเกมนะครับดังนั้นแม้ว่าตัวสมาชิกเองบางครั้งอาจจะอยากทำหน้าที่นะหรือเรียกร้องหรือพูดอะไรบางอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เต็มรูปแบบมากนักเพราะว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของกรอบกติกาการทำงานแบบสภาอยู่บ่อยครั้งเราจึงเห็นสส ในสภาเนี่ยออกมาทำหน้าที่นอกสภานะอย่างเช่นสสบางท่านก็มีขาคาบเกี่ยวสองข้างทั้งเป็นตัวแทนในสภาด้วยเป็นตัวแทนของกลุ่มหรือขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งในการทำหน้าที่ของสภา หรือแม้กระทั่งวุฒิสภานะครับ ซึ่งเจตนารมณ์ในอดีตนั้นเนี่ยตั้งขึ้นก็ด้วยหลักสองอันนะครับอันแรกก็คือว่าต้องการเสริมสร้างเสถียรภาพของรัฐบาลเพราะว่าสวในอดีตนั้นมาจากการแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีก็พยายามที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะหาแนวร่วมนะครับรวมไปถึงบางครั้ง ก็แต่งตั้งผู้นำเหล่าทัพนะฮะมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วยที่ผ่านมาในอดีตนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องการที่จะให้ทำหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายแต่ถามว่าความจำเป็นของสวในสองส่วนนี้ปัจจุบันมันมีมากน้อยแค่ไหนนะเพราะหลายครั้งเราก็จะเห็นได้ว่าผู้นำเหล่าทัพที่ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นสวเองนั่นแหละที่ทำหน้าที่รัฐประหารนายกรัฐมนตรีซึ่งแต่งตั้งตนเองมานะครับและอีกประการหนึ่งก็คือว่าวันนี้ คุณภาพของสสนะคุณภาพของผู้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยมันคงจะสูงขึ้นกว่าในอดีตที่จำเป็นจะต้องมีสภากลั่นกรองหรือสภาพี่เลี้ยงนะเพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของสวในปัจจุบันนั้นเนี่ยก็มีอยู่เพียงเรื่องเดียวก็คือเรื่องของกระบวนการในการแต่งตั้งถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับแล้วก็ในช่วงหลังๆก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องความเป็นสภาผัวเมียนะฮะหลายคนก็บอกกันอยู่เมื่อสักครู่ที่อาจารย์ตั้งประเด็นบอกว่าตกลงเอ๊ะมันยังไงเป็นสภาผัวเมียหรือไงแต่ปัญหาก็คือว่า ความเป็นสภาผัวเมียนั้นเนี่ยผมว่ามันคงเกิดได้หลายส่วนนะแน่นอนส่วนหนึ่งก็คงมาจากตัวนักการเมืองเองนะครับในแง่คุณธรรมจริยธรรมทางการเมืองนะฮะส่วนหนึ่งก็คงมาจากบริบทแวดล้อมในการเมืองด้วยเพราะว่าการเมืองไทยหลัง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย ซึ่งเป็นการรัฐประหารครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันเข้าสู่ภาวะของการเมืองแบบนอมินี นะสูงมากและเข้าสู่ภาวะของการเมืองในเชิงเทคนิคสูงมากเช่นเดียวกันเราจะเห็นว่าหลายๆเรื่องถูกพูดในเชิงของตัวบทกฎหมายถูกพูดในเรื่องของการตัดสินของศาลการใช้ถ้อยคำเทคนิควิธีทางกฎหมายในการที่จะเอาผิดหรือไม่เอาผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็นอกจากนี้ เมื่อมีลักษณะของการเอาผิดทางการเมืองเช่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดไทยรักไทยหนึ่งร้อยเก้าพลังประชาชนอะไรเหล่านี้นั้นก็ได้ทำให้เกิดภาวะของการเมืองนอมินีคือเดิมเนี่ยคุณภาพของนักการเมืองในสายตาหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันแย่อยู่แล้วนะฮะพอเกิดการเมืองนอมินีนี่มันแย่ลงอีกนะก็เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวจริงนะหลายคนวิจารณ์ว่านี่คือการเมืองทีม ซี บ้างอะไรบ้างต่างๆนานาตรงนี้ผมคิดว่ามันคงมาจากบริบทเหล่านี้ด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้ความสัมพันธ์ในเชิงอุปถัมภ์ก็เป็นปัญหาที่สำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาผัวเมียนะซึ่งตรงนี้คงไม่ใช่เกิดขึ้นกับเฉพาะนักการเมืองระบบราชการก็มีฮะความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์ ถ้าไปดูใน หน่วยราชการไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพลเรือนหรือกองทัพนะจะเห็นว่านามสกุลเดียวกันกับผู้นำนะในองค์กรนะไม่ว่าจะเป็นอธิบดีไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารอะไรเหล่านี้ก็มีปรากฏให้เห็นครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์นั้นเกิดขึ้นได้ทุกวงการนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย สิ่งที่น่าเสียดายประการหนึ่งก็คือว่า เรามีความหวังว่าสภาชุดล่าสุดเนี่ยนะครับซึ่งมีตัวแทนจาก การเมืองภาคประชาชนเนี่ยเข้าไปอยู่ไม่น้อยทั้งฝ่ายเสื้อแดงก็ตามฝ่ายเสื้อเหลืองก็ตามเนี่ยน่าจะทำให้โครงสร้างสภาเปลี่ยน นะแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยข้อจำกัดในการทำงานของสภาด้วยข้อจำกัดในเรื่องความเป็นพรรคการเมือง ด้วยทัศนคติในเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวของนักการเมืองเหล่านั้นเนี่ยก็ได้ทำให้สภาเนี่ยก็ยังคงอยู่ในวังวนเดิมๆนะของการทำหน้าที่ ที่อยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเองมันสำคัญนะครับ อันนั้นคือปัญหาที่มองจากภายในสภาส่วนปัญหาที่มองจากนอกสภาเนี่ยนะครับผมคิดว่าสิ่งที่ มีส่วนสำคัญต่อการเติบโตของสภาเนี่ยมีอยู่ สามสี่ เรื่องนะฮะอันแรกเองก็คือตัวพรรคการเมือง อันที่สองก็คือโครงสร้างในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับสามคือบทบาทของกองทัพนะและสุดท้ายคือบทบาทของศาลและองค์กรอิสระนะครับในแง่ของพรรคการเมืองเนี่ยเราเห็นได้ว่า นับตั้งแต่อดีตมาเนี่ยพรรคการเมืองไม่สามารถที่จะเกิดขึ้น นะจากความเป็นฐานของมวลชนได้นะแต่พรรคการเมืองไทยนั้นเกิดขึ้นจากการตั้งเพื่อที่จะสนับสนุนคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะหรือคนใดคนหนึ่งเพื่อเข้าสู่อำนาจหรือตำแหน่งทางการเมือง เขาบอกว่าตัวแปรในการจัดตั้งพรรคการเมืองนั้นมันมีอยู่สามตัวฮะตัวแรกก็คือบุคคลนะฮะ บุคคลที่จะจัดตั้งพรรคการเมืองได้นั้นเนี่ยต้องเป็นบุคคลซึ่งได้รับการยอมรับนะแล้วก็มีชื่อเสียงกว้างขวางในสังคมนะครับอย่างเช่น การก่อกำเนิดพรรคประชาธิปัตย์โดยท่านควงอภัยวงศ์นะฮะหรือพรรคกิจสังคมที่เกิดขึ้นโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอย่างเงี้ยนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของทุนนะฮะ ทุนในอดีตเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าทุนธนาคารเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองนะแล้วต่อมาพอถึงทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เป็นทุนอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็สืบเนื่องมาถึงยุคของคุณทักษิณเนี่ยก็เป็นทุนสื่อสาร นะดังนั้นเรื่องของทุนที่เข้ามาสนับสนุนพรรคการเมืองตรงนี้ เราจะไม่เคยเห็นทุนท้องถิ่น ที่จะมีพลังหรือจะมีบทบาทเข้ามา ก่อตั้งพรรคการเมืองได้เลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้พรรคการเมืองนั้นเป็นตัวแทนจากคนในท้องถิ่นเป็นตัวแทนจากภาคประชาสังคมเป็นตัวแทนจากคนในทุกระดับตั้งแต่ระดับล่างขึ้นมาเนี่ยจึงเป็นไปได้ยาก อันที่สามที่เป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งพรรคการเมืองก็คือเรื่องของนโยบาย คราวนี้นโยบายเนี่ยมันจะออกมาในรูปไหนมันก็ต้องเกิดขึ้นจากอุดมการณ์ นะแต่คราวนี้พรรคการเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเห็นนะฮะว่ามีพรรคไหนที่จะมีแนวอุดมการณ์ ที่ชัดเจนนะครับส่วนนโยบายในระยะหลังนั้นเนี่ยมันก็เป็นนโยบายในเชิงการตลาดทางการเมืองซะมากกว่านะแต่พรรคที่จะเป็นตัวแทนของอุดมการณ์หรือกลุ่มนโยบายต่างๆเช่นพรรคสิ่งแวดล้อมนะที่เป็นพรรคกรีนนะอย่างเช่นในยุโรปหลายๆประเทศอย่างเงี้ยเราก็ไม่เห็นในบ้านเราที่จะมีใครเสนอนโยบายที่ชัดเจนของกลุ่มตัวเองอย่างนี้นะครับ